แต่ถ้าว่ามีหนังสือเล่มหนึ่ง เขาให้ชื่อว่าชื่อบุตรดาแล้วเราไม่ทราบนะ อ๋อนอตราดาบุตร นอตราดาบุตรนะ เขาสงครามล่วงหน้าไว้ถึง สองพัน ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะเป็นปีเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สามนี้จะเป็นสงครามที่มีความร้ายแรงมาก แต่ความจริงหนังสือที่อาตมาก็ไม่ได้อ่าน เขาให้มาเหมือนกันอ่านผ่านไปนิดเดียว แล้วก็เขาบอกว่า ประเทศอเมริกาอาจจะถูกระเบิดนิวเคลียร์ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ร้ายต่างๆเกิดขึ้น รวมความแล้วเป็นสงครามทำลายศาสนาในระหว่างศาสนากับศาสนา คือศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลาม เขาว่าอย่างนั้นนะ ตามที่หนังสือว่าและตามที่คนบอก อาตมาก็ไม่ได้อ่านชัดตอนนี้เรื่องของดาบุตร เรื่องอะไรไม่แน่ อ่าดาเรื่องของดาบุตรแน่ดาบุตรนี่เขาพูดไว้จะแน่นอนขนาดไหนก็เรื่องของเขา สำหรับพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัท ในฐานะที่เป็นพุทธศากยบุตรพุทธจินโนรส เป็นลูกของพระพุทธเจ้า แล้วก็มาดูคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าบ้าง พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้กับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะเกิดการร้ายแรงจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลงมาจากอากาศจะเผาผลาญให้ประชาชนบุคคลให้พินาศ จะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก แต่ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี มันจะถือว่าเป็นการร้ายแรงนักยังหาไม่ได้หาได้ไม่ทั้งนี้ก็เพราะว่า หลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วอานันทะดูก่อนอานนท์ จะมีการจะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนคือ ก่อนกึ่งพุทธกาลมาก ยักษ์ ยักษ์นอกพระศาสนา จะรบราขึ้นแล้วจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน เรียกยักษ์นอกพระศาสนานะ ไม่ว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่ได้เคารพพระพุทธศาสนา จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน แต่ต่างว่าฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆสมณะทีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกลากันสำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนา จะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนัก อันนี้เป็นคำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นนั้นว่าท่านดาบุตรคนนี้ก็พยากรณ์พยากรณ์ไว้ตรง แต่ก็บอกว่าสองคริสตศักราชสองพันโลกจะสลาย แต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราบอกว่าโลกยังไม่สลาย พระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ได้ตลอด ห้าพัน ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพยากรณ์ไว้ที่พระธาตุดอนกิติครั้งหนึ่ง กับทรงพยากรณ์ไว้ที่ ดอยโมคคลาครั้งหนึ่ง ทรงตรัสว่าชี้ว่าเขตประเทศนี้ต่อไปจะเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก จะสามารถทรงพุทธศาสนาไว้ได้ ห้าพัน ปีครบ ห้าพัน ปีนี่หมายถึงประเทศไทย เป็นอันว่าสงครามที่จะเกิดขึ้น ที่ดาบุตรบอกก็หมายถึงว่าสงครามซีกตะวันออก กับตะวันออกกลาง ขอโทษนะ ซีกตะวันตกหมายถึงอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศส และประเทศอื่นๆก็ตะวันออกกลาง สงครามจริงๆยังคงไม่ถึงประเทศไทย ทีนี้เรามาย้อนรอยถอยหลังกันก่อนว่าตามที่พระเจ้าทรงบัญญัติตรัสว่า ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลุกจากอากาศก็เป็นความจริง ในขณะนั้นก็ปรากฏลูกปืนกลจากอากาศบ้างลูกระเบิดจากอากาศบ้างลูกระเบิดเพลิงบ้างทิ้งจากอากาศ ประเทศไทยเราก็พลอยยับเยินไปไม่น้อยเหมือนกัน เช่นเอาตู้รถไฟต้องไปขี่กันที่บางกอกน้อย ทั้งทั้งที่ตู้มันหนักแต่แรงเขาแรงระเบิดดันตู้รถไฟเข้าไปขี่กัน ตึกบ้านเรือนลงลำบากมาก แต่ว่าสงครามคราวนั้นเป็นเหตุบันดาลอย่างหนึ่ง นั่นคือว่าสร้างความทุกข์บรรดาท่านพุทธบริษัท คำว่าสงครามนี่อาตมาผู้พูดเอง ก็ยังรู้สึกหวาดเสียวอยู่ เพราะว่าเคย อยู่ในระหว่างสงคราม ไม่ได้หมายความเป็นทหารเข้าสงคราม คือมีชีวิตอยู่ในระหว่างสงครามที่มีชีวิตที่ที่ทรงอยู่ ขณะนั้นอยู่กรุงเทพ แสงไฟฟ้าก็ใช้อะไรไม่ได้ ต้องใช้ตะเกียงตะเกียงน้ำมันก๊าซก็ไม่มีจะใช้น้ำมันโซล่าก็หาไม่ได้ต้องใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันพร้าวมาทำตะเกียง ของทุกอย่างของกินของใช้ต้องปันส่วนเพราะหาไม่ได้ ของหายาก โรงงานต่างๆก็ถูกระเบิดเสียมากของที่ส่งมาจากต่างประเทศก็ส่งมาไม่ได้ จะได้ก็ของจากญี่ปุ่น เวลานั้นโรงงานของเราก็มีน้อยเวลานี้โรงงานมีมากแต่ก็ไม่แน่นัก เพราะระเบิดจากอากาศก็ดีจรวดก็ดี หรือว่าระเบิดจากภาคพื้นดินก็ดีอาจจะเกิดกับโรงงานต่างๆในประเทศไทยได้ ถ้าสงครามเขาเกิดขึ้น หากว่าท่านจะถามว่าทำไมว่าสงครามเกิดขึ้นตะวันออกกลาง แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ทำไมไทยจึงต้องต้องหวาดระแวง ความจริงไม่ได้พูดให้ระแวง พูดให้ทราบตามความเป็นจริง หรือตามความรู้สึกนึกคิดถ้าเรื่องนี้ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเป็นการคาดคะเนมากกว่าอย่างอื่น คิดว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นในระหว่างสงครามศาสนา ก็จงอย่าลืมว่าศาสนาที่อยู่ระหว่างสงคราม ก็มีอยู่ในประเทศไทยทั้งสองศาสนา ถ้าเคารพกันแต่เพียงภายนอกก็ดี แต่บังเอิญคนที่นับถือพุทธศาสนาศาสนานั้นๆทั้งสองศาสนาเกิด ทะเลาะวิวาทรบราฆ่าฟันกันในเขตของเรา เขตของเราก็ต้องยับเยินไป เหมือนกับสนามหญ้ากับสุนัข สุนัขทั้งสองฝ่ายกัดกันสนามหญ้าก็แหลก นี่ถ้าบังเอิญเคารพกันก็ไม่เป็นไร ดีไม่ดีเขาจะชวนเรารบ เราจะรบหรือไม่รบเขาก็จะรบ หรือว่าเราไม่รบเขาก็ไม่รบแต่เขายึด เราจะยอมให้เขายึดไหม ในส่วนต่างๆส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศไทย สำหรับความนึกคิดเวลานี้ไม่ใช่หมอดูนะไม่ใช่พยากรณ์ตามหลักวิทยาศาสตร์หรือหลักอะไรทั้งหมด เป็นในการคาดคะเนว่าเหตุการณ์จะต้องเกิดขึ้น ส่วนหนึ่งทางใต้ของประเทศไทยจะเกิดการกุลียุค นั่นก็หมายความว่า ความเดือดร้อนจะเกิดขึ้น อาการต่างๆที่ปรากฏในปัจจุบันจะฟูขึ้น เพื่อรับการสนับสนุนและการเงินการกำลังอาวุธจากที่อื่น จากนั้นเหล่าทหารตำรวจของเราก็ต้องเคลื่อนกำลัง เข้าไปรักษาเขต ตอนนี้เขตต่อเขต เขตยันเขต เขตที่ก่อขึ้นไปเขตในเขตในประเทศไทย และเขตต่อไปข้างหน้าก็ไปเขตที่เขาพวกเดียวกัน อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง ลองวาดภาพกันดู ถ้ามันเกิดจริงๆตามเขาว่านะอันนี้ไม่ไม่ไม่จะรับรองว่าเขาจะมันจะเกิดจริงหรือไม่จริงถ้าเกิดจริง ในส่วนประเทศไทยทุกจุด ทุกภาค ก็มีบุคคลที่ถือศาสนาตรงกันข้าม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ ปรากฏว่าศาสนาที่มีคติตรงกันข้ามกับพุทธศาสนา ก็มีกำลังสูงขึ้น ที่เขาโต้กันกันที่เชียงใหม่อภิปรายกันเมื่อไม่หลังจากก่อนถ้าน่าจะพูดนี่ไม่ถึงเดือน เขาโต้กันถึงหลักสูตรการศึกษา เพราะหลักสูตรพุทธศาสนาถูกลดลงไปหลักสูตรศาสนาอื่นขึ้นมาแทน อย่างนี้ก็ต้องมีการน่าคิดว่าเขาวางแผนล่วงหน้าไว้ไกลมาก หรือว่าวางเป็นการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนโดยเฉพาะระยะใกล้ก็ได้ ก็เป็นอันว่า ในเมื่อสงครามใหญ่เกิดขึ้น ทางด้านตะวันออก ด้านตะวันออกกลาง นี่เศษสงครามมันก็อาจจะเข้ามาถึงประเทศไทย ต่อไปก็เป็นการเดาอีก <coughs> ขอเดานะไม่จะพูดตามตรง อย่าว่าดูผิดไม่ได้เดาเดามันผิดได้ ขอเดาว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆแต่ความจริงเวลานี้ยังไม่มีใครย้ายเกิดเวลาที่พูดนี่นะ วันที่หกวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่กว่าหนังสือนี่จะออกไปก็ถึงเดือนมีนาคม ถ้าสงครามเกิดก็เกิดแล้วไม่เกิดก็ไม่เกิด ในระหว่างนี้ต่างคนต่างมองต่างคนต่างพูดแสดงเรื่องการเมือง เอาเหตุผลต่างๆมาหักล้างกันก็ไม่แน่นักว่ามันจะเกิด ก็อยากจะบนบานศาลกล่าวว่ามันไม่เกิดนั่นแหละเป็นการดี แต่ว่าพระดำรัสขององค์สมเด็จพระจินสีไม่เคยผิด แต่ว่าท่านไม่ได้บอกพศ เป็นว่าประเทศไทยก็จะถูก หางหรือท้ายฝน ละอองฝนจากสงคราม ก็เป็นว่าเราถูกละอองฝนดินแดนเราก็จะไม่เสีย แต่ว่าชีวิตคนอาจจะเสียไปบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือของกินของใช้ราคามันจะแพงมาก <coughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันโรงงานต่างๆต้องใช้น้ำมัน ในเมื่อสงครามเกิดขึ้นในเขตของบ่อน้ำมัน เราจะมีโอกาสซื้อน้ำมันได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ ท่านดาวุฒิบอกว่าอำนาจของฝ่ายน้ำมันมีอำนาจมาก สามารถเอาอาวุธใส่ในท้องปลาไปยิงระเบิดที่ไหนก็ได้นั่นหมายถึงเรือดำน้ำ นี่ถ้าเราส่งเรือไปซื้อของในเขตใดเขตหนึ่ง ที่เป็นเขตของศัตรูของเขาเรือดำน้ำของเขาอาจจะยิงเรือพาณิชย์ของเราก็ได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คนที่ พบระหว่างสงครามจะมีความรู้สึกว่าหนาวหนาวร้อนร้อน แต่ว่าขอยืนยันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทสิ่งที่เราไม่ต้องกลัวนั่นก็อย่างหนึ่ง เพราะว่าเขาประกาศบอกว่าการสงครามคราวนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้าง จะใช้นิวเคลียร์บ้าง จะใช้นิวตรอนบ้าง อาวุธทั้งหลายเหล่านี้น่ากลัวจริงๆแต่สำหรับความรู้สึกของผู้พูด ไม่มีความรู้สึกกลัวเลย เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ ของของท่านทุกชิ้นที่ผลิตออกมา ท่านบอกว่าการรังสีต่างๆได้ทั้งหมด รังสีต่างๆจะไม่สามารถกระทบกายและทรัพย์สินของบุคคลใดคนหนึ่งที่มีของท่านไว้ ที่จะทำให้นะ เกินเป็นว่าท่านยืนยันมาตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และท่านทำทุกครั้งท่านก็ยืนยันทุกครั้งว่าเกี่ยวกับรังสีต่างๆไม่ต้องกลัวเลย รังสีจะเข้าไม่เข้ามาใกล้ของบุคคลที่มีของที่ท่าน ที่ท่านทำให้ ของนั้นอยู่ที่ไหนก็หากันเอาเองก็แล้วกัน ของนั้นจะขอบอกไว้เป็นในๆเอาตรงๆเลยก็ได้คือพุทธานุสติ นั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ก่อนจะออกจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม่ๆบูชาพระก่อนภาวนาว่าพุทโธก่อน อธิษฐานขอความปลอดภัย ก่อนจะไปก็เสกน้ำลายด้วยกำลังก็พุทโธสักสามครั้งแล้วก็เดินออกจากบ้านไป ถ้าอยู่บ้านก็ได้ภัยอันตรายจะไม่มีแก่ท่าน หรือว่าถ้าทำอย่างนี้ยังไม่เกิดความมั่นใจก็ของที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทำไว้ ติดติดไว้กับร่างกายแต่ต้องอาราธนาทุกวัน ว่านะโมตัสสะสามครั้งแล้วก็ว่าพุทโธเหมือนกัน แล้วก็อธิษฐานให้ปลอดภัยอย่างนี้จะปลอดภัยจากรังสีต่างๆแม้แต่สะเก็ดของระเบิดก็หรือว่ากระสุน ปืนของข้าศึกก็จะไม่มีไม่มีอันตรายกับท่าน ถ้าท่านหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลังใจ